ก็วันนี้จะขออนุญาตนำเสนอสิ่งที่เป็นประเด็นเปลี่ยนแปลงในปีงบประมาณนี้นะครับให้กับทางที่ประชุมให้รับทราบนะครับหลักการจริงๆของการจัดงบประมาณปี 64 เนี่ยเราพยายามจะคงหลักการให้เหมือนของปี 63 ไว้พยายามจะเปลี่ยนแปลงให้ไม่เยอะนักแต่อะไรก็ตามเนื่องจากมันมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับก็เป็นความจำเป็นอยู่เองที่จะต้องมีกติกาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาก็อย่างที่ทราบนะครับเรามีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับ โรคโควิดด้วยในเรื่องของ social distancing แล้วก็นโยบายท่านรัฐมนตรีที่ลดความแออัดต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะมีผลต่อการออกแบบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแนวทางการจ่ายเราอยากจะทำให้มันไม่ซับซ้อนนี่คือหลักการที่เราพยายามจะทำมานะครับ สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่า 64 จะคล้ายๆกับของเดิมแล้วก็อาจจะมีปรับปรุงเล็กน้อยคือ เวลาท่านจะเบิกจ่ายเนี่ยเรายังคงใช้หลักการที่เรียกว่า send date หมายว่าส่งเบิกเดือนไหนก็จ่ายเงินเดือนนั้นเท่าที่เราทำมาเราคิดว่าค่อนข้างจะสมดุลในระดับหนึ่งแล้วนะครับมีการส่งช้าส่งอะไรเนี่ยค่อนข้างไม่เยอะแล้วนะครับกับอีกอันหนึ่งที่ปีนี้เราได้บทเรียนคือเราจะปิดงบเนี่ย คือเร็วขึ้นคำว่าปิดงบเร็วขึ้นหมายความว่าในบริการที่เกิดเดือนกันยาในอดีตเนี่ยเราต้องไปจ่ายเดือนตุลาเนี่ยปีนี้เราเร่งกระบวนการใหม่คือวันที่25กันยาเนี่ยเราใช้เวลาไม่เกิน5วันเราสามารถจะโอนเงินไปให้หน่วยบริการได้ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยทำให้สภาพคล่องของหน่วยบริการเนี่ยดีขึ้นเราก็คิดว่าโมเดลนี้สำหรับปีนี้ที่เราลงไปเนี่ยนะครับเราจะใช้ในปีหน้าด้วยนี่ก็เรียนทางที่ประชุมแล้วก็ทางบ้านให้รับทราบนะครับซึ่ง เรากำลังติดตามอยู่นะครับว่าเงินที่เราลงไปเนี่ยมันช่วยทำให้ cash flow ของระบบดีขึ้นหรือไม่อย่างไรอันเนื่องจากว่าเราก็เป็นที่ทราบนะครับปีนี้โควิดเนี่ยทำให้บริการบางอย่างมันลดลง บริการลดลงเนี่ยสำหรับระบบบางระบบที่จ่ายเงินตามบริการที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้สภาพคล่องของหน่วยบริการมีปัญหาแต่ของสปช.เนี่ยเราจ่ายที่เรียกว่าลักษณะ global budget คือมีเงินเท่าไหร่เราต้องเทกลับไปให้กับหน่วยบริการตามปริมาณงานที่เกิดขึ้น ดังนั้นการที่เราไม่ delay เนี่ยก็จะช่วยทำให้สภาพคล่องของหน่วยบริการดีขึ้นอันนี้เราหวังไว้นะครับปีหน้าเราก็จะทำแบบนี้อีกนะครับ ปีหน้าผู้ป่วยในเนี่ย 2-3 ปีที่ผ่านมาเราคงจะทราบนะครับ เราการันตี จำนวนเม็ดเงินต่อน้ำหนักสัมผัสตลอดปีให้ไม่ต่ำกว่านี้ ซึ่งในอดีตนะมันมีปัญหาตอนท้ายๆถ้าเงินเราไม่พอมันจะต่ำลงนะครับปีนี้เราก็เลยจะการันตีที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับอันเนื่องจากเรามั่นใจในเรื่องตัวเลขการประมาณการแล้วนะครับจากเดิมเราประมาณที่8250ปีนี้เลยเพิ่มเป็น8350นั่นหมายความว่าท่านสามารถจะไปลง budgeting ท่านได้ว่าผู้ป่วยในเนี่ยท่านจะได้คิดว่าอยู่ในระดับบาท 8,350 บาทต่อน้ำหนักสัมผัสตลอดทั้งปี at least นะครับ อันต่อมาก็คือว่าเราจะมีนโยบายใหม่ที่ท่านรัฐมนตรีให้นโยบายไว้เราก็มาปรับอย่างเช่นการเปลี่ยน สิทธิ์ได้ทันทีไม่ต้องรอ15วันอันนี้จะมีผลกระทบต่อการจ่ายต่อเงินบ้างเพราะว่ามันจะมีการสลับจากนั้นเราจะ detect ทุกวันในอดีตเรา detect ทุก15วันนี้เราจะมีการ offset กันทุกๆวันเลยนะครับซึ่งอันนี้เราก็มั่นใจว่าระบบ IT เราขณะนี้รองรับได้นะครับ อีกอันหนึ่งที่จะเป็นนโยบายสำคัญสำหรับปีหน้าด้วยก็คือว่ากรณีที่วินิจฉัยมะเร็งแล้วเนี่ยผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเนี่ยถ้าจำเป็นต้องรอคิวเนี่ยเราจะพยายามหาหน่วยบริการมารองรับให้ได้เร็วที่สุดซึ่งที่ท่านรัฐมนตรีให้นโยบายเรื่องของการฉายแสงอะไรซึ่งเป็นปัญหามาตลอดเนี่ยอันนี้ระบบที่เราพยายามจะสื่อสารว่าเมื่อท่านถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเนี่ยท่านไปในที่ที่มีความพร้อมโดยเดี๋ยวเราจะจัดระบบการจัดการขึ้นมานะครับ กับอีกอันหนึ่งที่จะเริ่มนโยบายคือกรณีที่ไปมีการไปนอนโรงพยาบาลแล้วเนี่ย จะไม่ต้องให้คนไข้ไปรับใบส่งตัวซึ่งใบส่งตัวในอดีตเนี่ยมันเหมือนไปต้องไปผูกกับจำนวนเงินหรือเม็ดเงินดังนี้เราก็จะเปลี่ยนกติกาเราใหม่ว่าอยากให้ใบส่งตัวเป็นเรื่องของการส่งข้อมูลเพื่อคุณหมอที่รับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะต้องได้เงินหรือไม่ได้เงินเรื่องเงินเดี๋ยวสปช.จะเคลียร์ให้นะครับอันนี้ก็เป็นหลักๆที่เราคิดว่าจะคงประเด็นเดิมอยู่ ปีนี้อย่างที่ทราบนะครับเม็ดเงินเราเพิ่มขึ้นโดยรวมเนี่ยประมาณ 1,800 ล้านบาทนะครับตัวเหมาจ่ายรายหัวเนี่ยก็จาก 3,600 ก็เป็น 3,700 กว่าๆเม็ดเงินที่ได้อยู่เนี่ยเราจะใช้อย่างไรหรือจะมีกติกาใดที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะครับขออนุญาตลงไปในรายละเอียดให้ที่ประชุมได้รับทราบอีกนิดนึงนะครับ กรณีผู้ป่วยในอย่างที่เรียนนะครับผู้ป่วยใน 2-3 ปีหลังเนี่ยเราพยายามจะทำอย่างไรเพื่อช่วยโรงพยาบาล ให้ลดจำนวนวันนอนเพื่อเก็บวันนอนไว้สำหรับผู้ป่วยที่หนัก ดังนั้นเราก็มีนโยบาย ODS MIS ก็คือคนไข้ใดที่สามารถผ่าตัดในวันเดียวได้หรือใช้วันนอนที่ลดลงโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งเทคโนโลยีใหม่ๆส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่อง scope ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยเวลาวันนอนที่มันลดลงเนี่ยมันจะถูก discount ลงอันเนื่องจาก DRG เราก็ปรับกติกาใหม่ว่าเราไม่ discount ให้เราก็กระตุ้นให้เกิดบริการ เรายังคงทำอยู่นะครับและถ้ามีการเพิ่มขึ้นมาในระหว่างปีเราก็จะเสนออนุกรรมการที่เกี่ยวข้องเพื่ออนุมัติต่อไปอย่างน้อยเป็นการกระตุ้นให้เกิดบริการที่ไม่ต้องใช้วันนอนเยอะก็จะเก็บวันนอนไปใช้กับผู้ป่วยอื่นนะครับ แล้วก็ในเขตกทมก็จะมีในส่วนของการกำหนดพิเศษของตัวเองขึ้นมาอันนี้เราก็ยังกติกาเดิมนะครับให้กทมสามารถจะมี authorize ในการที่จะ กำหนดกติกาได้อันนี้ก็เป็นรายการโรค One Day Surgery สำหรับปีนี้ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าทุกหน่วยบริการท่านดูในรายการคู่มือเราได้นะครับว่าอะไรคือหน่วยบริการที่สามารถให้บริการ ODS ได้ ODS ก็ง่ายๆคือท่านให้บริการวันเดียวแต่เราจ่ายเสมือนหนึ่งท่านให้ผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลอันนี้ก็ทำให้โรงพยาบาลไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะมันไปกดดันเหมาจ่ายรายหัวของท่านหรือไม่ครับเช่นเดียวกับ MIS นะครับเราก็พยายามนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาผมเนี่ยได้มีโอกาสพบกับ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีการใช้ scope การใช้ไฮเทคพวกนี้มันเริ่มเข้ามาทำให้วันนอนลดลงแต่แน่นอนความกังวลของหน่วยบริการคือว่า มันค่าใช้จ่ายเราจะ cover ได้หรือไม่ดังนั้นส่วนที่มันต้องถูกทอนด้วยเงินด้วยวันเนี่ยเราจะช่วยมาแทนให้ในส่วนของ ในส่วนที่ท่านประหยัดวันนอนไปเพราะฉะนั้น overall คิดว่าของโรงพยาบาลเนี่ยก็จะได้ save วันนอนกลับมานะครับ ส่วนประเด็น บริการเฉพาะเนี่ยก็คือเรายังคงขับเคลื่อนนโยบายที่ กระทรวงสาธารณสุขเสนอนะครับก็คือ ER คุณภาพ ER คุณภาพหมายความว่า ตอนเย็นๆท่านก็จะทราบนะครับมีคนที่ไม่ฉุกเฉินจริงๆมากๆอาจจะสีเขียวสีเหลืองไปและในอดีตเนี่ยก็อาจจะถูกเก็บเงินใช่ไหมตอนนี้เราก็ทางสปสช.จ่ายให้150 บาทต่อครั้งท่านไม่ต้องเก็บจากชาวบ้านนี้เราก็จะคงเดินหน้าต่อปีที่แล้วทางกระทรวงเสนอมา21โรงนะครับปีนี้เรายังรออยู่นะครับว่าท่านจะเสนอเพิ่มอย่างไรเราก็จะมาปรับตรงนี้ให้นะครับ อีกอันหนึ่งคือผู้ป่วย โรคเลือดออกง่ายอันนี้ก็เป็นแค่ปรับรายการเดิมที่เคยมีอยู่แล้วมันหายไปในคู่มือ ก็เข้าใจว่าทางอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญก็คอมเมนต์มาแล้วก็เติมเข้าไปให้นะครับกับอีกอันนึงคือ rare disease ที่ท่านรัฐมนตรีพูดนะครับเรายังคงมีอยู่แต่เพียงแต่ว่า rare disease ที่มันมีปัญหาก็คือว่าเราก็จะพยายามจะหา intervention ที่มันมีประสิทธิผลดีๆเข้ามา อันนั้นการจะเพิ่มได้ไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่ว่ามีการรักษาใหม่ๆที่ดีพอที่จะทำให้ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลจริงหรือไม่อันนี้เรายังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะครับก็เป็นไปตามนโยบายนะครับ ส่วนเรื่อง PNP นะฮะปีนี้ก็ขออนุญาตแจ้งว่าเนื่องจากกรมคลเนี่ยเปลี่ยนนโยบายใหม่ในเรื่องการฉีดวัคซีน MMR ก็คืออยากจะลดอายุลงเพราะฉะนั้นปีนี้มันจะมีการฉีดในอายุที่น้อยกว่าอายุที่ปกติด้วยก็จะเป็นปีเดียวนะฮะปีหน้าก็จะสวิตช์ไปสู่อายุขวบครึ่งคืออายุที่ต่ำลงมาเนื่องจากว่าทางคลพบว่าเดี๋ยวนี้เด็กที่เป็นมีเซลมันอายุมันต่ำลงแล้วควรจะฉีดเร็วนิดนึงนะครับนี้ก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ เรื่องดาวน์ซินโดรมปีนี้เราก็ขยายการตรวจไปทุกกลุ่มอายุครรภ์แล้วนะครับแต่เราก็ดูจำนวนที่มันจะเข้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ขยายการตรวจมะเร็งลำไส้ใหญ่แบบ FIT test ไปยังทุกสิทธิ์ก็คือหมายว่าเราเปลี่ยนไปอยู่ในกลุ่ม PNP เดิมมันเป็น OP มันก็อยู่เฉพาะคน 48 ล้านคนอันนี้เราตั้งงบประมาณขาขึ้นเนี่ยเราตั้งใน PP เลยหมายว่าทุกสิทธิ์ที่อายุถึงหรือว่ามีความเสี่ยงนะครับท่านก็สามารถไปกรอง FIT test ได้นะครับ แล้วก็ ท้องถิ่นที่เคยมีประเด็นมากๆว่าเอ๊ะท้องถิ่นหลายแห่งเนี่ยเมื่อท่านไม่ได้ทำงานมีเงินเหลือเนี่ยเราก็มีกติกาในการที่จะลดการสมทบลงอันนี้เพื่อเป็นการใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับอันนี้ก็ กติกาเราก็จะเริ่มในปีนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่อง กรณีบริการอื่นๆนะครับฟื้นฟูปีนี้จะมีเรื่องของ IMC คือ Intermediate Care นะครับก็คือจะเริ่มในผู้ป่วย Stroke Traumatic Brain Injury แล้วก็ Spinal Cord Injury อันนี้ก็หลายปี ที่พื้นที่ก็เสนอมานะครับปีนี้ก็จะนำร่องนะครับ อันที่2คือแผนไทยและแพทย์ทางเลือกเนี่ยก็จะเริ่มบริการฝังเข็มเดิมเราไม่เคยแยกมาดำเนินการเป็น พิเศษนะครับปีนี้ก็คิดว่ามีความพร้อมที่จะลองระบบใหม่นะครับในการที่โรงพยาบาลที่มีบริการฝังเข็มนะครับที่จะลองจ่ายแบบอยู่ในงบในบริการแผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นปีนี้จะมีปรับเปลี่ยนนิดนึงคือกติกาใหม่ของที่ออกมาเป็นมติครม.นะครับก็คือกรณีติดโควิดเนี่ยจะต้องปรับเป็นอีก2เท่าตามมติครม.นี้เราก็เติมเม็ดเงินเข้าไปแล้วนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับกติกาใหม่นะครับ ส่วนในเรื่องของ ขอโทษนะ ส่วนในเรื่องของกลุ่มที่อยู่นอกเหมาจ่ายนะครับ HIV เนี่ยยังคงมีการนำร่องที่เรียกว่า PrEP นี่คือเป็นการให้ยากรณีที่ท่านจะป้องกัน ผู้มีความเสี่ยงนะครับในจริงก็ใช้ได้ทุกกลุ่มความเสี่ยงนะครับถ้าท่านมีความเสี่ยงตรงนี้เช่นเดียวกันนโยบายของบอร์ดก็คือว่าเมื่อเพิ่ม PrEP แล้วก็ต้องเพิ่มถุงยางด้วยเพราะยังคงเป็นนโยบายสำคัญในการเพิ่มถุงยาง 100% ปีนี้เราก็เพิ่มจำนวนถุงยางนะครับให้เข้าใกล้ต่อนโยบายยุทธศาสตร์ถุงยางของประเทศนะครับ ไตวายเรื้อรังเราเริ่ม APD ในปีนี้แล้วนะครับปีหน้าเราจะเริ่มขยายต่อนะครับก็คงจะจัดระบบแล้วก็เครื่องตอนนี้ทางบริษัทที่เราเจรจาก็คือเขายังให้เราใช้ฟรีอยู่เราเสียแค่ค่าน้ำยาเหมือนเดิมนะครับ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงตอนนี้เราก็ปรับเดิมในอดีตเวลาเราจ่ายค่าผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเนี่ยเราแยกก้อนหนึ่งไปให้โรงพยาบาลแยกก้อนหนึ่งไปให้ท้องถิ่นแล้วค่อยมารวมกันตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่เลยเอาเข้าท้องถิ่นและท้องถิ่นส่งให้โรงพยาบาลทีเดียวเลยจะไม่ต้องแยกเป็น2ก้อนนะครับในเรื่องจะได้เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ส่วนนโยบายใหม่ๆที่มีการเปลี่ยนแปลงที่งบที่เรียกว่าเป็นงบที่การไปให้บริการปฐมภูมินอกหน่วยบริการนะครับก็มีหลายรายการนะครับเรื่องร้านยาเรายังคงต่อเนื่องนะครับในปีนี้นะครับเรื่องส่งยาเวชภัณฑ์ไป ให้ผู้ป่วยที่บ้านทางไปรษณีย์นะครับ telehealth telemedicine ซึ่งรัฐมนตรีบอกว่าเป็นของที่อาจจะดู common แล้วนะครับแต่เราก็ยังมีงบประมาณลงไปกระตุ้นนะครับ เราก็มีเบิดบริการกรณีที่เป็นหน่วยบริการที่ดำเนินการโดยพยาบาลผดุงครรภ์กายภาพอันนี้เราก็รับเข้ามาเป็นระบบบริการเราได้นะครับแล้วก็ อีกอันที่เราลองเงินกู้อยู่นะครับก็คือเรื่องการบริการตรวจแลบนอกหน่วยบริการนะครับอันนี้เดี๋ยวถ้าเงินกู้มาเราก็จะบรรจุเข้าไปอันนี้ก็ขออนุญาตแจ้งที่ประชุมก่อนนะครับว่าเรามีตัวนี้อยู่นะครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้ก็คือจะอยู่ในคู่มือเล่มใหม่ของเรานะครับท่านสามารถสแกน QR code และลงไปดูรายละ